สวัสดีค่ะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราอยู่กันที่สวนลอยฟ้าของบ้านพี่แพทนะคะ เดี๋ยวพี่แพทจะมาเก็บมะเขือให้ค่ะ เก็บมะเขือกลับบ้านกัน นี่มีเยอะไหมโอ
เยอะมาก
้ เปิดดูข้างล่างพี่แพท
เนี่ยดูข้างใน
โอ้
ลูกใหญ่ด้วย
โอ้โห ดูค่ะ มะเขือลายนะคะ มะเขือเปราะ
เขาเรียกมะเขือเปราะเนาะ
อืม โอ้
เนี่ย อย่างสวย ต้นมะนาวสองลูก
โอ้ยเพื่อนๆดู ดูพริกต้นนี้ค่ะ ดก ดกมากเลย
อันนี้มันจะเป็นใหม่ๆอยู่เลย ออกดอกใหม่ๆ ยังไม่มีเยอะ
อืม ดูพริก พริกขี้หนูค่ะ ดกมากๆ
ช่วยช่วยพี่แพทดู มีอีกเปล่า
ดูมะเขือค่ะ
ตรงนี้มันมีชิลี
เออ
ใช่ ชิลลี่สวยไหม
ใช่
ชิลลี่ใหญ่
แต่มัน
อุ้ยดูค่ะ
มาก
แต่มันยังสีเขียว
ดูค่ะ
อันนี้มันอ่อน
แบบไหนถึงกินได้อะ
ตอนมันเป็นสีแดง
มะเขือค่ะเพื่อนๆ อืม ดูต้นนี้ โอ้ my god
เมื่อเช้าใส่ไปเยอะอยู่ แล้วเมื่อกี้ที่เหลือก็เอาให้ไก่ไปแล้ว
โอ้ my god
วันนั้นเก็บน่าจะได้เป็นโลอยู่อะลืมชั่งแต่ก็เยอะอะสิบยี่สิบลูกได้มั้ง ต้นนี้ให้สวยๆจริงๆโบ
อืมดูค่ะ
ดูนี่ สองลูก
โห ลูกใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ
คันนิดหน่อย
ดูพริก
ดูนี่มันอยู่ใต้ต้นก็มี
โอ้ my god
แล้วมะมะเขืออันนี้มันเป็นมะมะเขือเหลืองเธอกินใช่ไหม
กินค่ะ
ข้างในมันอ่อนกว่าโบ
ใช่ มันอ่อน
มันเป็นพันธุ์ของมันใช่ไหม
มันแคะแกนเนี่ยพี่แพท
เออเนี่ยอย่างเงี้ยดูดิ
กินได้ กินได้ หนูกินได้หมด
มันหวานเนี่ยข้างในมันยังอ่อนน่ะเนี่ยแปลกมากเลยมันมะเขืออะไรพี่ไม่รู้จัก
เนี่ย
อืม
นี่ นี่
มองไม่เห็นอันนี้
นี่ไง นี่
ฝั่งโน้น
นี่
มองไม่เห็น
อ่อนไหม นี่ นี่ นู่นนะอีกลูกหนึ่ง
ไหนวะ
ข้างล่าง
นี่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 
นี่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 
นี่นี่ มองไม่เห็น พ่อตาเยอะจัง
นี่
ไหน
นั่นน่ะข้ามมาแล้วนี่นี่นี่
ไหนวะ
ไหนไหน
โคตรใหญ่
ไหน <gasps> My God Oh my God
ใหญ่มาก อีกอ่ะ สามสี่วันต้องหาเรื่องมาเก็บกินอีกแล้วอ่ะ แล้วใครมันจะไปกินหมดวะ ดูค่ะโอ้โห มะเขือ อันนี้อ่อน
โอ้ยดูดูค่ะ พริก พริกดกมาก
ต้นมะนาวพี่ตายแล้วไม่รู้เป็นไรตาย
ค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ
นี่ยังเขียวอยู่ถ้าแดงนี่คือโห
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ